สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ครับทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้สวัสดีครับพี่อุ๋ยสวัสดีครับพี่ภูมิสวัสดีครับคุณภูมิสวัสดีครับสวัสดีครับน้องตัวเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะครับผมวันนี้ครับวันนี้เลิกดีวันดีครับผมวันนี้มาส่งมอบรถ Xpander ไมล์ เก้าพัน กิโลนะโอ้โหไมล์ เก้าพัน กิโลวันนี้พี่อุ๋ยเดินทางมาจากที่ไหนครับ
รอบแปดค่ะอยู่ใกล้ๆใช่ค่ะ
มาจากรอบแปดใกล้บ้านเรา คันนี้จะบอกว่าคันนี้ซื้อเป็นคันที่เท่าไหร่แล้วครับ
คันที่สามค่ะ
คันที่สามอ่านะครับซื้อกับน้องแบงค์คันที่สามแล้วนะก็คือเป็นลูกค้าประจำที่นี่คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อมาสี่คันแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่คันนี้เป็นคันที่สามที่ซื้อกับแบงค์นะครับเป็นไงครับการดูแลพี่อุ๋ยมาซื้อกับแบงค์ตั้งแต่แบงค์ทำงานปีแรกเลยจนถึงปีนี้เป็นไงการดูแลไหมบ้างครับ
ใช่ค่ะ การดูแลก็ดีค่ะ เรื่องรถนะคะ
ครับ
สุดยอดเลยค่ะ ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
สักคันเลยใช่ไหมครับแต่ละคันที่แนะนำไปก็คือต้องต้องดี
ใช่ค่ะไม่มีปัญหาอะไรสักคัน ดีค่ะ
อ่าพี่ภูมินเป็นไงบ้างครับพี่เอาถือไมค์หน่อยเป็นไงบ้างครับพี่ภูมิน
ก็ดีครับก็ดีก็ชอบที่นี่เพราะว่าเวลามีปัญหาโทรหากันได้
ครับ
ติดต่อได้ครับ
ดูแลดีไหมครับผม
ดูแลดีครับ
ผ่านง่ายนะครับ
ครับผม
ครับมีอะไรแนะนำแฟนเพจสามเหลี่ยมออโต้ไหมพี่ภูมิน
ก็ที่นี่ก็บริการดีนะครับรถหลายคันก็มาเลือกเอานะครับบางทีก็มีจังหวะรถใหม่เข้ามาถ้าได้จังหวะนั้นโอ้โหสุดยอดครับ
สุดยอดเลยใช่ไหมเหมือนคันนี้นะพี่เนาะ
เหมือนคันนี้ครับไมล์เก้าพัน
อ่าได้ไหมเอาไม่เก้าพันครับโอ้โหขอบคุณมากนะครับแบงค์ขอบคุณพี่ภูมินนะครับพี่ปุ้ยนะพี่อุ้ยนะครับก็บอกเลยว่าแบงค์ก็ดีใจมากนะครับที่มาซื้อรถกับแบงค์เป็นคันที่สามนะครับคันที่สามแล้วนะแต่ละคันก็ผ่านวันเดียวง่ายๆเลยเนาะ
ค่ะ
สบายๆก็ตั้งแต่พี่วินมาก็แต่สมัยตั้งแต่อ๋อก็มาซื้อรถที่นี่ก็บอกว่าตอนคันแรกกระบะนะพี่เนาะคันที่สองก็กระบะอีกคันที่สามมาวันนี้ซื้อเจ็ดที่นั่งครับบอกว่าอนาคตจะมาซื้อเจ็ดที่นั่งที่นี่ก็ได้มาหากันนะพี่เนาะไลน์ไม่เห็นก็ยังโทรหากันนะขอบคุณมากครับที่ไว้วางใจแบงค์นะครับแบงค์ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะครับสำคัญสุดคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับผม
เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
อายุมั่นขวัญยืนนะครับผมตลอดไปนะครับสาธุครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้มีช่อดอกไม้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับแทนคำมูลจากสามเหลี่ยมออโต้นะครับที่มาซื้อรถคันนี้เป็นคันที่สี่ครับมาซื้อเป็นคันคันที่สามแล้วเนาะขอบคุณมากครับใครสนใจแบบนี้ครับโปรโมชั่นแบบนี้นะ Xpander ไมล์ เก้าพัน โลแบบนี้สวยแบบนี้ติดต่อแบงค์ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ผมแบงค์หัวหน้าฝ่ายขายสามเหลี่ยมออโต้ครับเลือกคุณภาพเลือกคุ้มค่าต้องเลือกผมสามเหลี่ยมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้ขอบคุณครับ